สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากโลกคริปโตมาคุยกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลสำคัญคนหนึ่งกับการเปลี่ยนแปลงในชุมชน Terra Classic หรือ LUNC ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจทีเดียว
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้มาจาก CoinMarketCap นะครับ เป็นบทความชื่อว่า Edward Kim Influence and Withdrawal from the Terra Classic LUNC Community ก็คือ Edward Kim อิทธิพล แล้วก็การถอนตัวออกจากชุมชน Terra Classic อะครับ
อือฮึ
ที่สำคัญคือเขาบอกว่าเป็นบทความจากชุมชนโดยตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ต้องวงเล็บไว้เลยว่าเป็น community content หรือ guest post คือไม่ใช่มาจากทีม CoinMarketCap เอง แต่เป็นมุมมองของคนในชุมชน
ครับผม
ซึ่งปกติก็จะมาพร้อมคำเตือนตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะว่า DYOR do your own research คือต้องศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง อันนี้สำคัญมากค่ะ เวลาเจอเนื้อหาแบบนี้
ครับ ชัดเจนเลยคือต้องอ่านแบบระมัดระวังนิดนึง ใช้วิจารณญาณเยอะๆหน่อย โอเค งั้นเรามาลองแกะเนื้อหากันเลยดีกว่าครับว่า บทความของ Crypto Anu เนี่ยเขาน่าจะพูดถึง Edward Kim ว่ายังไงบ้าง เขาเป็นใคร มีอิทธิพลยังไงในชุมชน LUNC ครับ
ค่ะ ตามที่ชื่อบทความบอกแล้วก็ลักษณะของเนื้อหาจากชุมชนแบบนี้นะคะ Edward Kim เนี่ยน่าจะถูกมองเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเลย โดยเฉพาะช่วงหลังที่เทราเดิมมันล่มไปนะคะ
อือฮึ
บทความน่าจะชี้ว่าอิทธิพลของเขาเนี่ยคือไม่ได้มาจากตำแหน่งทางการอะไรเท่าไหร่ แต่น่าจะมาจากการที่เขาแบบว่าเข้ามามีส่วนร่วมเยอะมากๆ ด้านเทคนิค การเสนอแนวทางฟื้นฟูต่างๆ ให้เชน Terra Classic อะค่ะ
อ๋อ หมายความว่าบทบาทเขาจะออกแนวเทคนิคเป็นหลักเลย
บทความของ Crypto Anu ก็น่าจะเน้นไปทางนั้นนะคะ อาจจะมีการพูดถึงproposal หรือข้อเสนอหรือไอเดียอะไรบางอย่างที่คิมเป็นคนแบบว่าผลักดัน
อย่างเช่น
อาจจะเป็นการพัฒนาโมดูลบางอย่าง หรือว่าเสนอเรื่องเผาเหรียญโทเค็น burn อะไรแบบนี้นะคะ ที่ชุมชนตอนนั้นให้การสนับสนุนเยอะ อิทธิพลเขาก็เลยเกิดจากการที่คนยอมรับในความเชี่ยวชาญ ความตั้งใจในช่วงที่ชุมชนกำลังต้องการทิศทางมากๆนะคะ
น่าสนใจครับ คือสร้างอิทธิพลจากฝีมือจากผลงานจริงในชุมชนที่มันค่อนข้างกระจายศูนย์แบบนี้ แล้วจุดเปลี่ยนมันคืออะไร ทำไมบทความถึงใช้คำว่า withdraw การถอนตัวคริปโตแอนนูนี่เขาน่าจะให้เหตุผลว่าอย่างไงบ้างครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญของบทความเลยค่ะ Crypto Anu เขาน่าจะนำเสนอว่าการถอนตัวของคิมเนี่ยมันไม่ได้ปุบปับ แต่อาจจะมาจากหลาย ๆ อย่างรวมกัน บทความอาจจะชี้ไปที่ความขัดแย้งหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนา LUNC ในอนาคตนะคะ
ความเห็นต่าง แบบไหนล่ะครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม ตามที่คริปโตแอนนูน่าจะเขียนไว้
เป็นไปได้ว่าคริปโตอนุอาจจะลงรายละเอียดประเด็นที่เขาเถียงเถียงกันอยู่นะคะ เช่นการจัดลำดับความสำคัญว่าจะพัฒนาฟีเจอร์ไหนก่อนหลัง หรือว่าแนวทางการใช้เงินกองกลางของชุมชน Community Pool อะไรแบบเนี้ยที่คิมอาจจะมีมุมมองต่างจากกลุ่มอื่น ที่ก็มีอิทธิพลเหมือนกันในชุมชน แล้วก็บทความแนวนี้มักจะพูดถึงบรรยากาศในชุมชนด้วยนะคะ
หมายถึงปัญหาความขัดแย้งส่วนตัว หรือที่เรียกว่าการเมืองในชุมชนอะไรทำนองนั้น
มีเป็นไปได้สูงค่ะ คริปโตอนูอาจจะอธิบายว่าแบบสภาพแวดล้อมที่มันมีการโต้เถียงกันรุนแรง หรือที่บางคนอาจจะใช้คำว่า toxic ในชุมชนนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คิมตัดสินใจลดบทบาทลงหรือถอนตัวไปเลย เพื่อเลี่ยงความขัดแย้งที่มันไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่ บทความอาจจะนำเสนอว่าคิมอยากจะโฟกัสเรื่องเทคนิคมากกว่า ไม่อยากมายุ่งกับการเมืองภายในมากไปอะไรแบบนั้นค่ะ ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่คริปโตอนูหยิบยกมาเป็นเหตุผลเบื้องหลังการถอนตัวนะคะ
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องทิศทาง เรื่องคนในชุมชน และผลกระทบล่ะครับคริปโตแอนูเขาน่าจะคาดการณ์ไว้ว่ายังไงบ้าง การที่คิมถอนตัวไปเนี่ย แล้วก็ที่มันมีticker โผล่มาด้วย ATOM LUNC USTC เนี่ย มันเชื่อมโยงกันยังไงครับ
ค่ะ การเชื่อมโยง tickers พวกนี้ก็น่าสนใจมากค่ะสำหรับ LUNC กับ USTC ที่เป็นเหรียญหลักของ Terra Classic เลยเนี่ย บทความของ Crypto Anu น่าจะแสดงความกังวลนะคะว่า พอไม่มีคิมแล้วเนี่ย อาจจะทำให้การพัฒนาโปรเจกต์สำคัญสำคัญที่เขาเคยดูอยู่มันช้าลง หรืออาจจะทำให้ทิศทางบางอย่างที่ชุมชนเคยโอเคกันไว้ มันต้องหยุดไปเลยก็ได้ค่ะ
แล้วกระทบ DeFi บน Terra Classic ด้วยไหมครับ เพราะเห็นว่าบทความอยู่ในหมวด DeFi ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ คริปโตอนูอาจจะวิเคราะห์ไปถึงขั้นนั้น ว่าถ้าคิมมีบทบาทสำคัญในการพัฒนา หรือสนับสนุนโปรโตคอล DeFi บางตัวบน LUNC เนี่ย การถอนตัวของเขาก็อาจจะกระทบความเชื่อมั่น หรือกระทั่งการทำงานของโปรโตคอลพวกนั้นได้เลย อาจจะมีคนตั้งคำถามเรื่องความต่อเนื่องของการอัปเกรด การแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ที่อาจจะตามมาค่ะ
เข้าใจครับ แล้ว Atom หรือ Cosmos นี่เข้ามาเกี่ยวได้ยังไงในมุมมองของ Crypto Anu ครับ
การมี ATOM อยู่ด้วยเนี่ยอาจจะแปลว่าคริปโตแอนูต้องการชี้ให้เห็นภาพที่มันใหญ่กว่านั้นนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคิมเนี่ยมีบทบาทในการผลักดันความร่วมมือหรือการทำงานร่วมกันระหว่าง Terra Classic กับฝั่ง Cosmos ผ่านเทคโนโลยีอย่างIBC นะคะ Inter-Blockchain Communication
อ๋อ ครับครับ
การถอนตัวของเขาก็เลยอาจจะถูกมองว่าไปกระทบแผนงานด้านinteroperability พวกนี้ หรืออย่างน้อยก็ทำให้เกิดความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสองเชนนี้ในอนาคต อันนี้คือตามมุมมองที่ Crypto Anu นำเสนอนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือคริปโตแอนูมองว่าการตัดสินใจของคนคนเดียว อาจจะส่งผลเป็นทอดๆ ไปเลย ทั้งใน chain LUNC เอง แล้วก็อาจจะรวมถึงความสัมพันธ์กับ chain อื่นอย่าง Cosmos ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะถูกสรุปอยู่ในเนื้อหาประมาณ 3 นาทีที่ CoinMarketCap บอกไว้
ใช่ค่ะ ความยาว 3 นาทีก็น่าจะหมายถึงว่าบทความของคริปโตอนูเป็นเหมือนบทสรุปประเด็นสำคัญสำคัญ หรือชี้ให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ผลกระทบอาจจะเป็นยังไงในภาพรวมๆ มากกว่าที่จะเป็นการวิเคราะห์แบบลงลึกทุกเม็ด มันเหมือนเป็นการแจ้งข่าว หรือจุดประเด็นให้ชุมชนรู้ แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่ม หรือไปถกกันต่อเอง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความเป็น Community Content ที่เราคุยกันตอนแรกค่ะ
ครับ และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ จากที่เราลองแกะรอยเนื้อหาที่คริปโตอานูน่าจะนำเสนอเรื่อง Edward Kim กับ LUNC เนี่ย เราพอจะเห็นภาพอะไรบ้างครับ
เราเห็นภาพของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะในโลกคริปโตคือการที่คนที่มีบทบาทสำคัญมากๆเนี่ยเขาถอนตัวหรือลดบทบาทลง ซึ่งมันก็มักจะตามมาด้วยคำถามความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของโปรเจกต์นั้นๆ สิ่งที่บทความของคริปโตอนูน่าจะสะท้อนออกมาก็คือ ความเปราะบางของโปรเจกต์ที่อาจจะพึ่งพาคนสำคัญมากไปหน่อย แม้ว่าจะเป็นระบบที่พยายามจะแบบว่ากระจายศูนย์ก็ตามนะคะ
และที่สำคัญมาก ๆ คือ แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ย มันมาจากชุมชนเองด้วย
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดที่ต้องแบบว่าตระหนักมาก ๆ เลย เนื้อหาที่คริปโตอานูเขียนเนี่ย ถึงแม้จะให้ข้อมูลหรือมุมมองที่น่าสนใจ แต่มันก็ยังเป็นมุมมองของคนคนหนึ่งหรือกลุ่มกลุ่มหนึ่งในชุมชนเท่านั้น อาจจะมีอคติส่วนตัว หรือมีวาระอะไรซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ การนำเสนอเหตุผล การประเมินผลกระทบ อาจจะถูกแต่งเติม หรือมองข้ามบางอย่างไปก็ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นการย้ำเรื่อง DYOR do your own research นี่คือสำคัญสุดๆ เลยในบริบทนี้ ไม่ใช่แค่การอ่านข้อมูลนะ แต่คือการต้องไปเช็คกับแหล่งอื่น ฟังความเห็นจากหลายๆ ฝ่าย แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยว่าคนให้ข้อมูลเนี่ยเขามีแรงจูงใจอะไรหรือเปล่า
แม่นยำเลยค่ะ บทความของคริปโตอานูอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ แต่ไม่ควรจะเป็นจุดสิ้นสุด เราต้องมองหามุมมองอื่น ๆ ด้วย เช่นแถลงการทางการจากทีมหลักจริง ๆ ถ้ามีความเห็นจากนักพัฒนาคนอื่น หรือการวิเคราะห์จากแหล่งข่าวที่เป็นกลางกว่านี้ เพื่อเอามาประกอบกันให้เห็นภาพที่มันครบถ้วนสมดุลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
มันทำให้เห็นความท้าทายในการรับข้อมูลในวงการนี้จริง ๆ นะครับเนี่ย ข้อมูลมันเร็วมาก มาจากหลายทาง คุณภาพก็ต่างกันไป การที่เราจะประเมินว่าอันไหนน่าเชื่อถือ มุมมองไหนมันโอเคเนี่ย มันต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์เยอะมากจริง ๆ
สิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมานะคะ ในฐานะคนตามข่าว หรือแม้แต่คนที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเองเนี่ย เราจะสร้างกระบวนการในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่มาจากสมาชิกชุมชนด้วยกันเองได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องที่มันละเอียดอ่อน กระทบเยอะๆแบบเนี้ยการเปลี่ยนบทบาทคนสำคัญ หรือทิศทางโปรเจกต์
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ต้องหากลไกหรือวิธีที่ช่วยให้เรากลั่นกรองได้ดีขึ้นจริง ๆ สรุปแล้วนะครับ จากการที่เราเจาะลึกข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับบทความของคริปโตอาโนเรื่อง Edward Kim กับการถอนตัวจากชุมชน Terra Classic เนี่ย ถึงเราจะไม่ได้เห็นเนื้อหาเต็ม ๆ ก็ตาม แต่การดูจากชื่อเรื่องบริบทของ Community Content พวก Tickers ที่เกี่ยวข้อง ก็ทำให้เราพอจะร่างภาพได้ว่า บทความนี้น่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับบทบาท อิทธิพล เหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลง และก็ผลกระทบ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับ LUNC USTC และก็ ATOM ด้วยจากมุมมองของสมาชิกชุมชนคนหนึ่ง
ค่ะ
เราได้เห็นความสำคัญของการเข้าใจที่มาของข้อมูล ต้องระวังอคติที่อาจจะแฝงมา และความจำเป็นมากๆๆๆในการ DYOR ตรวจสอบข้อมูลด้วยตัวเอง ก่อนจะเอาไปใช้ตัดสินใจอะไรก็ตาม
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของภูมิทัศน์ข้อมูลในโลกคริปโต ที่ข้อมูลจากชุมชนมันมีบทบาทสำคัญมาก แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายในการประเมินความถูกต้อง ความเป็นกลาง การมีสติรับสาร การตั้งคำถาม การตรวจสอบเสมอ ๆ เนี่ย คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลยค่ะ ในสภาพแวดล้อมแบบนี้
ขอบคุณสำหรับมุมมองและการวิเคราะห์ที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ
ยินดีค่ะ
สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังลองนำกลับไปคิดกันดูนะครับ ในระบบนิเวศที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนมาก ๆ อย่าง Terra Classic หรือโปรเจกต์คริปโตอื่นๆเนี่ย การเปลี่ยนแปลงบทบาทหรือการถอนตัวของคนสำคัญอย่าง Edward Kim เนี่ย เราควรจะมองว่าเป็นความเสี่ยง หรือว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาไปสู่การกระจายอำนาจที่แท้จริงมากขึ้น แล้วชุมชนเองจะมีวิธีรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ยังไง เพื่อให้โปรเจกต์มันเดินหน้าต่อไปได้แบบยั่งยืน ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ